คู่เปิดรายการวันนี้ก็จะเป็นการพบกันในยอดมวยเก่งจุด357ครับนั่นก็คือแสนสุข ป.แก้วเสนฝ่ายแดงนะครับกับชนะศึก SKV ยิมส่วนคู่อื่นๆก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ
แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสำหรับการแผลแตกนักชกเข็มละ500เราด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนั้นแอนตาซินมอบเงินสดให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนอกได้แอนตาซินจ่าย 30,000 นะครับเบ็ดละ500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดนักชกคู่เอกคนละ 2,000 ผมไม่ได้โม้ครับผมใส่กางเกงในแอปเปิลไทเกอร์จริงๆยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจอันนี้เป็นคำยืนยันจากคุณสมรักคำสิงห์วีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยสำหรับปุ๋ยกังหันลมชื่นชมทั่วไทยชาวนาใช้ปุ๋ยกังหันลมสูตร 16-20-0 ปุ๋ยกังหันลมมอบเงินสด 3,000 บาทให้แก่นักมวยที่ชนะน็อกทุกคู่นะครับ วันนี้คู่แรกนั้นก็เป็นมวยรอบยอดมวยดังยอดมวยเก่งครับเป็นศึกยอดมวยเก่งชนะศึก SKV ยิมถ้าชนะวันนี้นะครับก็จะได้รับทองคำ1-7 บาท แต่ว่าถ้าแสนสุขชนะแสนสุขได้เพิ่งเข้าเป็นครั้งแรกก็จะได้ทองคำ3 บาท คุณขาวพองสิทธิชูชัยครับหัวหน้าแผนกกิจกรรมพิเศษบริษัทโอสถสภาจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มจุด357นั้น เอาทองคำมารออยู่แล้วที่จะมอบนะครับเรายังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเชิญคุณพัชรีครับ
ค่ะก็สำหรับนักมวยที่ชนะน็อกเร็วที่สุดประจำเดือนนะคะออริโอไมซินจะมอบเงินสด 10,000 บาทออริโอไมซินใช้รักษาแผลติดเชื้อฝีหนองวิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยนะคะก็มอบความบันเทิงให้ท่านทุกคืน คืนนี้พบสุรชัยสมบัติเจริญวันที่ 2 พบอาภาพรนครสวรรค์วันที่ 7 พบไม้พิลมพรวันที่ 9 สุนารีราชสีมาแล้วก็วันที่ 14 ยิ่งยงยอดบัวงามที่วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยพญาแรดสเปรย์เครื่องสำอางพิเศษสำหรับท่านชายผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติปราศจากยาชาหรือสารเคมีอันตรายเจือปนเดี๋ยวนี้ก็มีรุ่นใหม่เป็นครีมชื่อห่อแรดวางจำหน่ายแล้วใช้สะดวกนะคะพญาแรดสเปรย์และครีมห่อแรดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปค่ะนภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ถนนบางขุนเทียนติดสถานีรถไฟบางบอนทุกคืนท่านจะได้พบกับตลกกายกรรมเซ็กซี่แดนคืนละ5 รอบพร้อมนักร้องหนุ่มสาวกว่า200ชีวิตคืนนี้พบกับแก้วมณีทรัพย์เจ้าของอัลบั้มแก้วปิ๊งไก่นะคะ สำหรับนักมวยที่ ชกในรายการนี้อย่าลืมนะคะชก ชนะน็อกเร็วที่สุดก็ออริโอไมซินมอบเงินสดให้ 10,000 บาทค่ะ สำหรับผู้ที่มอบมาลัยเป็นกำลังใจให้กับนักมวยคู่แรกนี้ในรอบยอดมวยเก่งจุด357ก็คือ คุณทวีอัมพรมหา หรือคุณขาวผ่องสิทธิชูชัยนะคะ ก็มอบมาลัยให้กับฝ่ายแดงก็คือแสนสุข ป.แก้วแสน และก็ฝ่ายน้ำเงินก็คือชนะศึก SKV ยิมค่ะสำหรับประวัติของนักมวยคู่นี้แสนสุข ป.แก้วแสนเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักได้106 ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์ชื่อจริงก็คือนันทชัยขันธสาครเกิดที่สงขลาค่ะปัจจุบันอายุ 18 ปีชกมวยมาทั้งหมด 86 ครั้งชนะ 65 ครั้งแพ้ 18 ครั้งเสมอ 3 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนสดใสทอพระประแดงที่เวทีลุมพินีผู้ฝึกสอนของแสนสุขก็คือทองดีน้อยสิทธิ์ครูหมายส่วนมุมน้ำเงินชนะศึก SKV ยิมหรือทรงวุฒิขวัญหลีนะคะน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 107 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์เกิดที่สงขลาเช่นเดียวกันค่ะปัจจุบันอายุ 19 ปีชกมวยมาทั้งหมด 96 ครั้งชนะ 64 ครั้งแพ้ 28 ครั้งเสมอ 4 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนอิสระสอนพิชัยที่เวทีมวยสยามผู้ฝึกสอนก็คือคุณชูชัยอาจปรีชานะคะ สำหรับ น้ำมันเครื่องปิโตนัทหนึ่งในคุณภาพน้ำมันเครื่องตอนนี้มีให้เลือกทั้งรุ่นกระป๋องเหล็กกระป๋องพลาสติกมีกลิ่นหอมสัญลักษณ์โลโก้จะไม่ง่ายรูปหัวม้าในกรอบวงกลมสีเหลืองมีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศพบกับคุณสมิงขาวค่ะ
วันนี้เรามาเริ่มคู่แรกนะครับ สุดๆ ฝ่ายแดงคือแสนสุข มาเช้ามา106น้ำเงินคือชนะศึก มาเช้ามา107ลดไป1ปอนด์แล้วก็เหมือนเดิมนะครับแอนตาซิน เป็นผู้ริเริ่มและส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันมาตลอด จากก้านคอเข่าลอยศอกกลับนักมวยแต่อีกเข็มละ500 บาท แล้ววันนี้นะครับสุดยอดของมวยรอบที่สุดๆแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับมวยรอบอีซูซุ ดีไอครับเงินล้านครั้งที่ 12 แล้วก็ที่บอกว่าสุดยอดและยิ่งใหญ่เพราะว่าครั้งนี้มีนักมวยมากและมีถึง4สายด้วยกัน แล้ววันนี้เริ่มประเดิม2คู่เลยนะครับจะมีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวหาชมอย่างนี้นี่ยากมากเลยต้องมาชมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็แน่นอนที่สุด ในยุคของ คุณผจญโลลปธรนะครับประธานกรรมการบริษัทบอสบ็อกซิ่ง 2000 แล้วก็ในสนามมวยผู้ซึ่งรู้ หัวจิตหัวใจของแฟนหมัดมวยโดยตรง ก็คือคุณมนพหอประเสริฐกิจ แล้วก็ในทีมงานคือคุณเชนเมืองชนเป็นผู้ประกบคู่มวยนะครับ
เราเปิดศึกเจ้ามวยไทยวันนี้นะครับด้วยมวยมันๆยอดมวยดัง แล้วก็มีทองคำกองอยู่แล้วครับกองอยู่ในเวทีนี่ละ อยู่ที่ว่าจะมีฝีไม้ลายมือ กอบโกยไปได้มากน้อยอย่างไรนะครับ กรรมการบนเวทีครับ สนธยาไพรอนันต์7 บาทครับถ้าชนะศึกชนะได้เหมือนชื่อ และ3 บาทครับถ้าแสนสุขชนะดูสิครับว่าใครจะมีความสุข ชนะศึกชนะเหมือนชื่อไหมแสนสุขจะสุขเหมือนชื่อหรือเปล่า หันหลังครับตอนนี้กลับมาอยู่ซ้ายมือ ทั้งคู่นั้นบนเวทีกระดูกมวย แดง86น้ำเงิน96แดงอายุ18น้ำเงินอายุ19 เดินตามครับเดินเบียดไปช้าๆคือนักชกฝ่ายน้ำเงินแสนสุข SKB ยิม
มวยคู่นี้ก็อยู่จังหวัดเดียวกันคือสงขลาฝ่ายแดงนี่อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่น้ำเงินอำเภอเทพา และน้ำเงินก็อดีตแชมป์รุ่นเล็กนะครับของเวทีมวยราชดำเนิน เป็นนักชกชาวมุสลิมนะครับซ้ายล้วนๆซ้อมอยู่แถวๆนู่นแหละรามอินทรา วิ่งวันละหลายกิโลนะครับ ฝ่ายน้ำเงินคือชนะศึก SKV ยิมฝ่ายแดงนี่ประเภทเตี้ยกว่านิดนึง แต่ว่าฝีมือมวยเชิงชกในระดับพระกาฬเลยนะครับ แสนสุขปอแก้วเสนเดิม รายนี้เชิง เหลี่ยมสายตา การฟิตซ้อมร่างกายนี่ไม่ต้องห่วงดีทั้งคู่
ก็ดูนะครับเนื้อตัวนี้แกร่งทีเดียว ทางด้านชนะศึกนั้น หลายท่านคงจะทราบแล้วครับ ซ้ายนั้นยังไม่ปล่อย ตามฟอร์มมวยนั้นเป็นมวยเดินครับ
เจ้ามวยไทยนะคะเริ่มคู่แรกด้วยยอดมวยเก่งจุด357ฝ่ายแดงแสนสุขปอแก้วแสนฝ่ายน้ำเงินชนะศึก SKV ยิมวีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์สุขาภิบาล 3 คืนนี้พบกันที่วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยคุณทศพลราชมังสาไอด้าเอนเตอร์เทนเมนต์ถนนพระราม 3 มอบความสุขที่สมบูรณ์ให้กับสุภาพบุรุษทุกท่าน คืนนี้พบกันที่ไอด้าเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยคุณเอกพลทิพย์สุบรรณค่ะ
ยกที่สองทองกองอยู่ข้างเวทีครับ ถ้าแดงชนะ นะครับก็จะรับไปเลยครับ3 บาท แต่ท่านเมื่อชนะ7 บาทรออยู่ แดงก็คือแสนสุข ปอแก้วเสนนะครับน้ำเงินชนะศึก SKV ยิม หันหลังครับชนะศึก เป็นมวยชายธรรมชาติมวยนั้นก็บอกเป็นมวยเดินหน้า แต่ทางมุมแดงแสนสุขนั้นเป็นมวยฝีไม้ลายมือ เดี๋ยวก็รู้แล้วครับ เอาหมัดขวาแย่แย่แย่ก็ไว้ทางด้านชนะศึก เอาไปเจอแข้งขวาก็ไปดังคาใจ ตอนนี้จะพิสูจน์ครับว่าเท้า กับหมัดใครจะออกก่อน หรือว่าจะแก้มวยมาต้องเตะสกัดตลอดเรียกว่าให้ซ้ายขยับไม่ได้ขยับซ้ายเป็นต้องเตะ แต่ว่านี่แหละครับ ต่างคนต่างปล่อยพืชด้วยกันทั้งคู่ เป็นมวยชิงจังหวะขยับซ้ายเตะเข้าไปก่อนช้อนไปใต้ลักแล้วกระเด็นนะครับทางด้านชนะศึก
มาชมกันต่อนะครับ เราเปิด รายการวันนี้นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในแฟนแน่นเติมเลย ยอดมวยเก่งจุด357ซ้ายของชนะศึก หมัดซ้ายแรง ตีนแรงแข้งหนัก ฝ่ายแดงแสนสุขเหลี่ยมดีจัดจ้านสงขลาด้วยกัน 18-19 ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติ นักมวยหรือว่าเด็กรุ่นหลังๆนี่หันมาเล่นกีฬานะครับห่างไกลยาเสพติดเป็นสิ่งที่น่ารักมากๆ
คู่นี้ต้องพิสูจน์ครับระหว่างเท้ากับหมัดนี่แหละครับ ทางด้านชนะศึกขยับจะต่อยซ้ายแสนสุขเตะขวาไว้ก่อน อย่าปล่อยให้เขาเตะก่อนนะครับ กรรมการสนธยาเร่งบอกเข้าไปใกล้อีกหน่อยวันนี้ต้องต่อให้สนุก ชนะศึกเดินแล้วครับ เริ่มเร็วขึ้นครับ แต่ว่าจับหนีผลังก็ดี ทางแสนสุขนั้นขยับเท้าขวาไว้เรื่อย พอซ้ายขยับจะต่อยขวาก็มาทันที เบิ้ลเข้าที่ลำตัวครับดังทีเดียว แต่ทางด้านของชนะศึกนั้นไม่หวั่นครับ เตะซ้ายกลาดเข้าไปก่อน ยกนี้เป็นยกที่สอง ยังครับ โอกาสหมัดซ้ายของชนะศึกยังไม่มีโอกาสคลำเป้าหมดยกที่สอง
ในยกที่ 3 กันต่อนะคะ เครื่องทำน้ำแข็งนิวตันเป็นเจ้าของง่ายๆ ไม่มีดอกไม่มีดาวผ่อนกันแค่ 12 เดือน โทรตอนนี้ได้เลยที่ 6890123 6890123 เครื่องทำน้ำแข็งนิวตันค่ะ
เปโปสเตอร์ขอเชิญชมคอนเสิร์ตชั้นวันนี้ครั้งแรกในชีวิตของธานินทร์อินทเทพครับวันพุธ 26 กันยายนที่อาคารใหม่สวนอัมพรจองบัตรได้ที่ห้างพาต้าปิ่นเกล้าและร้านน้องท่าพระจันทร์นะครับ สุทธิผลสวัสดิ์ท่านอธิบดีกรมพละศึกษาขอเชิญชมศึกมหกรรมมวยโลกมหากุศลวันพฤหัสบดี 20 กันยายนครับ ที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติเด่น9 แสนกระทิงแดงยิมป้องกันแชมป์พาบ้ารุ่นฟลายเวทกับเออร์วินย่า เอเมดนักมวยอินโดนีเซียนะครับและดีเด่นเก่งการุณป้องกันแชมป์พาบ้ารุ่นไลท์ฟลายเวทกับเซโลแดงกอตชาวฟิลิปปินส์พรสวรรค์ปอมุกไต่บัลลังก์โลกครับกับวิกเตอร์ ลานตูเรมบี้ชาวอินโดนีเซียครับ
มาต่อกันยก 3 พอจบคู่นี้ไปแล้วมวยรอบ อีซูซุดีไอครับครั้งที่ 12 สุดยอดและยิ่งใหญ่พิธีการเปิด วันนี้แฟนมวยก็เริ่มแน่นหนาตาทยอยกันมาเป็นระยะระยะตลอด ช่อง 3 ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์ 11:30 น.นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย คู่แรกวันนี้ยอดมวยเก่งจุด357ซ้ายของชนะศึกหมัดอีกหมัดหนึ่ง เริ่มแล้วนะครับ มาชกและน่ารักทั้งคู่ซ้ายอีกทีหนึ่ง แสนสุขออกข้างไม่หนีขวาแสนสุข ชนะศึกเล่นหมัด มาแสนสุขโดนซ้ายของชนะศึกเอาหุกขวาอีกทีหนึ่งแสนสุขโต้ขวามาแรงๆชนะศึกเดินต่อถีบเหน็บลำตัว แสนสุขขยับขยับอีก มาดูสีหน้าแววตานะครับเอาเรื่องขวาของแสนสุข นี่แหละครับเปิด
ต้องชิงจังหวะครับ ระหว่างเท้ากับหมัดใครจะถึงก่อนกัน
นี่แหละครับมาดูสายตาขวาอีกทีหนึ่งขวาอีกดอกสามดอกซ้ายของชนะศึก มาความเร้าใจความตื่นเต้นขวาอีกทีหนึ่งแสนสุข แม่เข้ารองแขนซ้ายของหลุดมาโดน
ก็ต้องระวังตอนเตะขวานี่แหละครับ ลงมาทันหรือเปล่าโดนซ้ายเข้าไปบ้าง ยังว่าเตะขวาเขาก่อนครับถ้ากลับมาไม่ทันหมัดซ้ายของชนะศึกนั้นขออยู่แล้วต้องระวังลูกนี้แหละครับ ยกนี้ยก3แล้วจังหวะที่ผมพูดถึงยังไม่มีของชนะศึกครับ ชนะศึกพยายามแลกด้วยนี่แหละครับจังหวะที่เตะเข้าไปก่อนนี่ ถ้าขวาตกเมื่อไหร่ต้องระวัง ยกนี้เป็นยกที่3เตะชิงเตะไปก่อนแสนสุข
มานี่แหละครับเราให้ชมคู่แรกวันนี้ดูเดือดตื่นเต้นขวาของแสนสุขชนะศึกเบียดอีกถีบหน้าท้องไปทีนึง อดีตแชมป์นะครับในรุ่นเล็กของราชดำเนิน น้ำเงิน แสนสุขพระการนะครับสงขลาด้วยกันหาดใหญ่กระเทพาโอ้โหสวยโตได้ดอกหนึ่งแสนสุขชาขวาอีกดอกหนึ่งสองดอก ชนะศึกต้นอีก เบียดตลอดอ้าวเตะแย่ๆไม่ได้นะครับ ชนะศึกเข้าขยับขยับ
วันนี้ถ้าทางชนะศึกจ้องจะต่อยหมัดซ้ายลำบากครับ ต้องมีเตะด้วยนี่ครับถ้าจ้องจะต่อยอย่างเดียวแสนสุขบอกสบายเตะไว้ก่อนอย่าง การไว้ ทางด้านแสนสุขเหมือนกันครับ ขวาต้องไม่ตก ชนะศึกต้องเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ทำไงต่อนี่แหละครับขยับจะต่อยพวกเตะชายโครงกระเด็นทุกที ต้องปรับยุทธวิธีใหม่ มาแสนสุขใจเย็นครับ คอยจังหวะนวดด้วยแข้งอย่างเดียว หมดยกที่3
ผ่านมา3ยกมวยคู่แรกวันนี้นะครับยอดมวยเก่งจุด357ฝ่ายแดงแสนสุขแม่แข้งขวานี่มวยคู่นี้นี่ชกและน่ารักทั้งคู่ชนะศึกซ้ายแรงก็เดินเข้ารองแค่ว่าปลิว
ลูกนี้
ปลิวเลยแต่
โอ้เสียหายครับ
ว่า หัวใจนี่เด็ดขาดเลยนะครับ
ขอเชิญร่วมวิ่งมินิมาราธอนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเดินวิ่งการกุศลระยะทาง3 กิโลเมตรวิ่ง10 กิโลเมตรในงาน30 ปีนิติจิตเวชมินิมาราธอนพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยจิตเวชครับปีสุขภาพจิตโลกเนื่องในโอกาสครบรอบ30 ปีการก่อตั้งโรงพยาบาลนิติจิตเวชอาทิตย์ 16 กันยายนครับ 6 นาฬิกาที่โรงพยาบาลนิติจิตเวชถนนพุทธมณฑลสาย 4 สถานที่รับสมัครครับ โรงพยาบาลนิติจิตเวชครับ 889 9199 ก็ชมนะครับ ชมคู่ที่ 1 ยกที่ 4 ครับ
มาชมกันต่อ แม่ฝ่ายน้ำเงินทั้งเพชรน้อย ตาลหรือว่าเสียเล็ก ทั้งสุรศักดิ์สอเพลินจิตเก่าเทวฤทธิ์น้อยนี่มาทั้งทีม เพชรน้อยนะครับโปรโมเตอร์ราชดำเนินก็มาด้วยบอกว่าขยับขยับลดท่าลงให้ออกอาวุธเยอะๆนี่นะครับ เรียกว่าแฟนหมัดมวยหรือแม้กระทั่ง เซียนขาหนักๆใหญ่ๆนี่ มาลุ้นกันที่นี่ตลอด คู่แรกวันนี้นะครับแสนสุขแม่แฟนบอกว่าอย่าตั้งกำแพงเยอะ ชนะศึกไล่เอ้าตีเชือกเอ้า อีกนิดนึง นิดเดียวมาโดนฮุกขวาของชนะศึก แม่แสนสุขไวนะครับออกข้างอีกชนะศึกต้นเลย ต้นเอาโดนขวาแย่เรื่อยแสนสุข เอาขวาอีกทีหนึ่งเตะติดชนะศึกเดินต้นอีก เอาซ้ายแม่มวยตะบัวเดินนะครับ ถ้าได้เนื้อน้ำน้ำนี่มาจะเข้าตากรรมการมากกว่าแสนสุขเมื่อเตะโต้อีกทีนึง
จนถึงขนาดนี้ครับแสนสุขยังสุขสมชื่อเพราะหมัดซ้ายของชนะศึกยังคลำไม่เจอปลายคางครับ แต่ก็พยายามเหลือเกิน พยายามที่จะใช้หมัดซ้ายให้เป็นประโยชน์ แสนสุขไม่ยอมครับคำยันยันพอขยับมาเตะขวาสกัดไว้อีก คู่นี้เราเปิดศึกเจ้ามวยไทยด้วยความสนุกทีเดียว ว้าลูกนี้ปลายหมัดครับ ยังพยายามเข้าไป อย่างที่ผมบอกครับต้องแลกกันระหว่างหมัดกับเท้าครับ ต่อย ไม่ถูกอีกมาหมัดซ้ายนั้นวันนี้ยังไม่มีโอกาสสัมผัสเลย ยังไม่ละความพยายามครับเดินเข้าไปหมัดซ้ายเข้าไปที่ใบหน้าใต้สองทีสามที สามทีแล้วยกสี่ แสนสุขก็เบิ้ลข้างขวาไว้ โดนอีกหนึ่ง ยังไม่มีอาการให้เห็นเริ่มถูกเป้าแล้วครับ
แม่นี่เลยครับความเร้าใจความสะใจความมันคู่แรกชนะศึกเดินต้นอีก
ยกนี้
เอาขวาของแสนสุขสองดอกเอาโดนตัดล้มหมายถึง
อ้าวลูกนี้ป่า
เพชรกว่าลามทีเดียว ชนะศึกไล่อีกเบียดติดตลอดการเร่งเกมนะครับเอ้าชนะศึก เอาซ้ายอีกทีหนึ่ง แฟนเริ่มเฮตึม ตอนอีก ไล่จนไม่จนนะครับ แสนสุขอีกตีหัวเข้าบ้านชนะศึกโดนขวาสองดอกชนะศึกไล่อีก
เรียกว่าคู่นี้เปิดกันด้วยความสนุกนั่งไม่ติดครับสำหรับแฟนเชียร์กันอยู่ ถึงแม้จะเป็นมวยใต้กันทั้งคู่ก็ตาม หมัดเริ่มถูกเป้าหมายมากขึ้นครับตอนนี้ ชนะศึกเดิน แสนสุขยังเหมือนเดิมพยายามตั้งหลักเอาละครับล้มไปคนละทีนึง ลุกขึ้นมา ชนะศึกขยับเข้าไปต่อ หมดยกที่สี่ครับ
ก็นี่แหละครับในยกที่ 4 นี่โอ้โหทางด้านชนะศึกเป็นฝ่ายรุกไล่นะครับแม้ว่าจะโดนโต้ด้วยแข้งขวาของทางด้านแสนสุขก็ตามแต่ว่าระหว่างพักยกครับเมื่อสักครู่นี้แฟนๆครับส่งมาให้ครับยาเข็มใหญ่ฉีดยาให้ทางด้านชนะศึกบอกว่าเอาไปเลย4กำปั้นถ้าเผื่อว่าชนะได้แม่อย่างนี้ยาเข็มใหญ่จะออกฤทธิ์หรือไม่เดี๋ยวต้องรอคุณสมิงขาวกับคุณอดุลเดชลุ้นกันละครับ
นี่นะครับก็เรามารอว่ายานี่มีทั้งยาฉีดมีฉีดแล้วชามีหลายแบบฉีดแล้วลุ้น มีขึ้นมีลงนี่แหละครับมาดูว่า4กำปั้นเลยทีเดียวนอกเหนือจากเงินรางวัล
ยกสุดท้าย3 นาทีกับ 40,000
นี่แหละเอามาชมกันต่อยอดมวยเก่งจุด357คู่แรกวันนี้นะครับแม่สุดๆและยิ่งใหญ่นะครับของมวยรอบอีซูซุคู่ที่2คู่ที่3เดี๋ยวมาชมยกสุดท้าย3นาทีทอง ฝ่ายแดงแสนสุข น้ำเงินชนะศึกซ้ายอีกทีนึง ว่าจะเข้าตากรรมการหรือเปล่า ชนะศึกไล่อีกอดีตแชมป์นะครับมวยรุ่นเล็ก อายุเพียง19โอ้หมัดโอ้ฮุกขวาอีกทีนึง มาแรงเชียร์แน่นเติมซ้ายของชนะศึก มาเล็ก เล็ก SKV ยิมนะครับลูกพี่แสนสุขออกแข้งขวายาวอีกซ้ายของชนะศึก อีกนิดนึงขยับขยับไม่ต้องออกนะครับชนะศึกออกไม่ได้เอาแสนสุขไล่แล้วขวาโอ้โห3ดอกดอกหลังโดน
มา เบิ้ลลูกนี้หนักๆทีเดียวครับท่านผู้ชม เตะขวาเป็นว่าเล่นทีเดียว จังหวะเตะขวาเข้าไปเต็มๆเล่นเอาทางด้านชนะศึกชะงักไปเลยเจอเตะขวาเบิ้ลกันไปทั้งซ้อนเตะขวาเตะขวาวางไว้อีก3 นาทีสุดท้ายครับ เข้ามาเตะขวาไว้เตะขวาอย่างเดียววันนี้เตะขวาเบิ้ลทั้งล่างทั้งบน ชนะศึกพยายามจะใช้บัตรให้ได้ครับ มาเปิดมานาทีแรกนั้นชนะศึกทำท่าทำทางแจ๋ว
นี่แหละครับความน่ารักความเร้าใจมาอยู่ที่ตรงนี้ศึกเจ้ามวยไทยโอ้โห ต่อยไป2หมัดแสนสุขโมโหแล้ว ชักยัว เอามาตั้งเอาเปรี้ยงครับมา2ดอกมาเร็วจริงๆนะครับแสนสุข นะศึกเข้าโดนอีก2ดอกหักมา
โอ้เอาแล้วครับ
เล่นหมัด มาซ้ายล่างขวาบน
เบิ้ลสองเท้ากับเบิ้ลสองหมัดครับ อยู่น้ำหนักที่ใครครับ กรรมการ3ท่านที่ให้คะแนนวันนี้นะครับมีชลอพิเศษชัยยะประสิทธิ์แก้วทองและพิศวงศ์อินทมาศครับ
แม่ความเร้าใจเหลืออีกแค่นาทีเศษๆชนะศึก บุกหนัก แม่เสียง 40,000นะครับมีอัดฉีดยาฉีดนอกเหนือการสนธยาแยกก่อนเอาไหม เหลืออีกนิดนึง แม่ เดินอีกพี่เลี้ยงน้ำเงินนะครับบอกอีกนิดเดียวเหลือนาทีเดียว
1 นาทีสุดท้ายระหว่างหมัดกับแข้ง นี่แหละครับความสนุกของศึกเจ้ามวยไทยทุกวันเสาร์ทางช่อง 3 บริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดรัฐบรรจงจัดให้ชมกันทุกสัปดาห์ครับ ตอนนี้ทางด้านชนะศึกก็มั่นใจเหมือนกัน 4-5 นี่หมัดได้ผลก็มั่นใจครับ
ปลายยกแล้วนะครับชนะศึกไล่มาตลอด แม่พี่เลี้ยงบอกว่า เพชรน้อยยืนเลยโบกเลย มาดูว่า 40,000 นะครับยอดมวยเก่งจุด357นอกเหนือจากมวยรอบแล้ว มีรางวัลพิเศษให้กับทางชนะศึกอาจฉีดจากแฟนมวยอีก4กำปั้นหนักๆ
แดงชนะ3 บาท และมันชนะ7 บาท
โอ้โหนี่เลยครับ
คุณขาวพองบอกไม่มีปัญหาทองมารออยู่แล้ว
นี่เอาจบยกสุดท้ายเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอสักครู่เดียวนะครับกรรมการผู้ห้ามคือสนธยาแพรนันท์
หมดยกสุดท้าย
รับใบแรกก่อนนะครับพี่ชะลอวิเศษชัยยะ มาที่ประสิทธิ์แก้วทอง ข้ามฟากไปที่พิษณุพงศ์อินทมาศ ไปที่แดงนะครับไปที่แดงเลยทีเดียวแสนสุขปอแก้วเสนชนะคะแนนนะครับ
คุณประจน คุณขาวผ่องเศรษฐีชูชัยครับ ก็จะขึ้นไปมอบทองคำให้กับแสนสุข ครั้งแรกนี่รับไปก่อน3 บาท โอกาสจะเข้าไปรอบลึกก็มีต่อไปตอนนี้เชิญชมสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาดูการเปิดมวยรอบครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG